จะเป็นอย่างไรเมื่อเหล่านักขุดเหมืองดันไปขุดรอยแยกของโลกจนไปเจอกับสัตว์ประหลาดที่อายุล้านปีอาศัยอยู่ในนั้นและพวกเขาจะทำอย่างไรต่อไป เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังเก่าที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า The Devil Below ปี 2021 ณ เมืองถ่านหินชูคัมฮิล พอหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัทเขากำลังพูดคุยกับเดเร็กผู้เป็นลูกชายซึ่งเดเร็กก็เพิ่งรู้ตัวว่าเขานั้นลืมเครื่องมือไว้ในเมืองถ่านเขาจึงเดินกลับไปเอาแต่ทว่าทันใดนั้นเอง เงาร่างปริศนาก็โผล่ออกมาและลากตัวเดเร็กออกไป เมื่อพอได้ยินเสียงร้องของลูกชายเขาจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยอย่างไม่รอช้าแต่ทว่าตัวเขากลับถูกเงาปริศนานั้นล้มจนคว่ำภายในหมอกควันเสียงประหลาดได้ดังกึกก้อง ขณะที่มีสิ่งมีชีวิตปริศนาตัวนั้นมันยื่นมือออกมาแทงพอตามโดยลากตัวของเดเร็กที่กำลังกรีดร้องลับหายไป หลายปีต่อมานักผจญภัยมีนามว่าเอรินแอนเขากำลังดูคลิปข่าวที่เล่าถึงเหตุการณ์คนงานในเมืองถ่านหินที่เสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ จนถึงทุกวันนี้ทางการก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเหมืองนั้นกันแน่และเหมืองก็ถูกปิดลง หลังจากโศกนาฏกรรมครั้งนั้นแต่ที่น่าแปลกก็คือชูคัมฮิลหายไปจากแผนที่พร้อมกับชาวบ้านตั้งแต่ยุค 70 แอริแอนจึงรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเหมืองแห่งนี้ให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เพราะเธอได้รับจ้างจากนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งให้ค้นหาเมืองแห่งนั้นเมื่อเตรียมพร้อมทุกอย่างกลุ่มของอาริแอนก็เริ่มออกเดินทางซึ่งระหว่างนั้นพวกเขาก็สังเกตเห็นว่าโทรศัพท์มันไม่มีสัญญาณใดๆเลย และในไม่ช้าพวกเขาก็เดินทางมาถึงเมืองเล็กๆและแวะที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อหาเสบียงซึ่งภายในร้านเล็กๆมันก็มีของแปลกๆวางขายอยู่เต็มไปหมดแอริแอนจึงใช้โอกาสนั้นสอบถามเจ้าของร้านเกี่ยวกับที่ตั้งของเมืองชูคำเจ้าของร้านจึงบอกว่าเขานั้นไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย แต่อาริแอนก็ยังเซาซีไม่เลิกเจ้าของร้านจึงไล่ให้พวกเธอออกไป ในระหว่างนั้นชายท้องถิ่นคนหนึ่งที่บังเอิญได้ยินบทสนทนาของอาริแอนเขาจึงโทรไปบอกกับใครบางคนว่าปัญหากำลังจะตามมา ในขณะที่กลุ่มของอาริแอนกำลังขับรถออกจากตัวเมืองรถคันหนึ่งก็แอบติดตามพวกเขาเข้ามาเช่นกัน และทันทีที่รู้ตัว อาริแอนก็เหยียบคันเร่งเพื่อที่จะหลบหนีเธอนั้นออกจากเมืองอย่างรวดเร็วและก็เข้าไปในป่าลึกทันที ก่อนจะเลี้ยวออกนอกถนนจากนั้นก็ซ่อนตัวรอจนกว่ารถคันนั้นจะผ่านไป เธอได้บอกกับเพื่อนนักวิทยาศาสตร์ว่า รถคันนั้นไม่อยากให้เราเข้าใกล้จุดจุดหนึ่งบนถนน ดังนั้นพวกเราจะต้องกลับไปที่จุดนั้นอีกครั้งแอริแอนจึงตัดสินใจขับรถเข้าไปในป่า โดยที่ไม่ได้สังเกตป้ายเตือนภัยอันตราย พวกเขาได้ขับรถไปตามทางลูกรังแคบๆจนกระทั่งพบว่าเส้นทางนั้นถูกปิดกั้นด้วยรั้วหนามมันบ่งบอกว่ามันมีบางอย่างอยู่หลังรั้วนั่นพวกเขาจึงรีบปีนข้ามเข้าไป จากนั้นกลุ่มของอาริแอนก็เริ่มสำรวจพื้นที่โดยการหยุดเป็นพักๆเพื่อเก็บเบาะแส พอใกล้ค่ำพวกเขาก็ตัดสินใจตั้งแคมป์อยู่ริมแม่น้ำซึ่งเหล่านักวิทยาศาสตร์ก็ต่างคุยถึงทฤษฎีเกี่ยวกับการหายตัวไปของชูคัมฮิล โดยดาเรนคิดว่ามันเป็นโพรงยุบส่วนอเล็กก็คิดว่ารัฐบาลอเมริกันกำลังสร้างหลุมนรกเวอร์ชั่นของตัวเองพร้อมด้วยเสียงบันทึกประหลาดที่พวกเขาค้นพบในหลุมนั้นด้วยแต่ชอนคิดว่ามันเป็นเสียงกรีดร้องของผู้ถูกสาปมากกว่าส่วนดารินนั้นคิดว่ามันเป็นเสียงของการสั่นสะเทือนของเปลือกโลกเท่านั้นในระหว่างที่พวกเขากำลังถกเถียงกันอยู่พอที่เป็นเจ้าของเมืองก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และบอกกับกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ว่าพวกเขานั้นควรจะออกไปจากที่นี่แต่ทว่าในวันรุ่งขึ้น พวกเขายังคงสำรวจพื้นที่ไม่ออกไปไหน เนื่องจากพวกเขาพบเบาะแสมากมายไม่ว่าจะเป็นเสาหน้าตาประหลาดที่กระจายอยู่ทั่วบริเวณ รวมไปถึงเครื่องขยายเสียงอีกด้วยซึ่งทุกคนก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นระบบเตือนภัยก๊าซรั่ว ถึงแม้มันจะดูใหม่เกินไปก็ตาม นอกจากนี้ยังพบกับแผ่นโฟมกันเสียงที่ใช้สำหรับกันเสียงรบกวนอีกด้วยและตะแกรงบนพื้นที่มันก็ระบายควันออกมาเป็นจำนวนมากแต่เมื่อพวกเขาเตรียมจะเก็บตัวอย่างรถยนต์คันเดิมก็โผล่เข้ามา ทีมนักวิทยาศาสตร์จึงรีบซ่อนตัว รอจนกว่ารถยนต์คันนั้นจะผ่านออกไป จากนั้นอาริเอนก็บอกกับเพื่อนๆว่า พวกเราจะต้องเคลื่อนที่ให้เร็วเนื่องจากคนในท้องถิ่นน่าจะรู้แล้วว่า พวกเรานั้นแอบมาที่นี่ในขณะเดียวกันนั้นกลุ่มคนท้องถิ่นที่นำโดยเดล เขาก็ได้พบกับสายไฟรั่ว ของพวกเขาที่ถูกตัดขาดจากด้านใน ซึ่งสัตว์ป่าธรรมดาไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอน ตัดกลับมาที่นักวิทยาศาสตร์หลังจากที่เดินเท้าเข้ามาเป็นเวลานาน ในที่สุดพวกเขาก็พบกับเมืองชูคัมฮิลณเมืองแห่งนี้บ้านทุกหลังยังคงอยู่ในสภาพดีแต่ไม่มีผู้คนแม้แต่คนเดียวหลังจากนั้นพวกเขาจึงเริ่มบันทึกวิดีโอในขณะที่เข้าไปในบ้านหลังหนึ่งและเห็นควันจำนวนมากลอยออกมา ทุกคนสงสัยว่า ก๊าซจากเมืองแห่งนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวเมืองหายตัวไป และทันทีที่อาริเอนเปิดประตูหลังบ้านพวกเขาก็ได้พบกับเหมืองขนาดใหญ่ เหล่านักวิทยาศาสตร์ตื่นเต้นกับการค้นพบครั้งนี้เป็นอย่างมากพวกเขาจึงรีบไปที่รูขนาดใหญ่บนพื้นดิน ซึ่งมันถูกปิดทับด้วยตะแกรงไฟฟ้าหลังจากตัดสายไฟ พวกเขาก็เริ่มเคลื่อนย้ายตะแกรงและเพิกเฉยต่อคำเตือนของเอริแอนเกี่ยวกับอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ทว่าพวกเขากลับหย่อนสแกนเนอร์ลงไปในรูแต่ก็ไม่ได้รับข้อมูลใดๆกลับมาเลยจนกระทั่งสแกนเนอร์ตกลงไปถึงด้านล่างพวกเขาพบว่าข้างใต้นั้นมีแร่แอนทราไซต์บริสุทธิ์เป็นจำนวนมากซึ่งมันเป็นแร่ที่หายากที่สุดในขณะที่พวกเขากำลังดีใจที่ได้ค้นพบแร่หายากจู่ๆเทอรี่ก็ได้ยินเสียงประหลาดที่ดังขึ้นเรื่อยๆจากนั้นเสียงที่ว่าก็กลายเป็นเสียงกรีดร้องแหลมแสบแก้วหูจนทำให้พวกเขาต้องถอดหูฟังออกแล้วเปิดให้ทุกคนฟังเสียงผ่านสแกนเนอร์และเพราะไม่ทันระวังเขาจึงเดินเข้าไปเหยียบเข้ากับเชือกเส้นหนึ่งก่อนจะถูกพลัดดึงตกลงไปยังรูในขณะที่เทอร์เนอร์กำลังเลือดไหลและร้องขอความช่วยเหลือแอริแอนก็รีบเตรียมอุปกรณ์ปีนเขาและลงไปในรูกับเจมส์ทั้งคู่ลงไปถึงด้านล่างอย่างปลอดภัยก่อนที่จะกวาดตามองไปรอบๆและสังเกตเห็นเงาปริศนาลึกลับที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ในความมืดแอริแอนที่กังวลเกี่ยวกับระดับแก๊สที่เพิ่มขึ้นจึงชวนเจมส์กลับขึ้นไปตั้งหลักก่อนแต่เจมส์ก็ปฏิเสธที่จะทิ้งเทอรี่ และในตอนนั้นนั่นเอง เดลก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับปืนลูกซองในมือ เขาโกรธจัดเมื่อเห็นว่าพวกนักวิทยาศาสตร์เอาตะแกรงไฟฟ้าออกไป เขาจึงรีบตัดเชือกที่อารีแอนกับเจมส์ลงไป และเมื่อเชือกเส้นหนึ่งถูกตัดขาดมันก็ทำให้อารีแอนกับเจมส์กังวล แล้วก็รีบปีนกลับขึ้นมาและเนื่องจากพื้นที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์พวกเขาจึงโทรขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้เลย ทุกคนจึงต้องเอารถของเดลออกไปก่อน และค่อยส่งคนมาช่วยเทอรี่ที่หลังแต่แล้วเมื่อพวกเขา ขับรถไปตามทางลูกรังคับแคบจู่ๆล้อรถก็ติดในรอยแยกบนพื้นจนไม่สามารถขับไปต่อได้ทุกคนจึงต้องเดินเท้าเข้าไปในป่า พอตกกลางดึกคืนนั้นเดลก็ได้สติขึ้นมาท่ามกลางเหมืองเขาจึงรีบใช้วิทยุแจ้งคนอื่นๆเกี่ยวกับการบุกรุกแต่ในระหว่างนั้นเองสิ่งมีชีวิตลึกลับก็โผล่เข้ามาปลิดชีพของเขาทันที เสียงร้องโหยหวนของเดล มันทำให้สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นไปทั่วทั้งป่า กลุ่มของอาริแอนจึงรีบเร่งออกจากบริเวณนั้นทันทีแต่ทว่าในทันใดนั้นพวกเขาก็เริ่มได้ยินเสียงประหลาดซึ่งมันคล้ายกับเสียงบันทึกที่ชอนเคยได้ฟังและพากันรีบปิดไฟฉายเพื่อความปลอดภัยจากนั้นค่อยๆเดินตามอาริแอนที่มีแว่นมองกลางคืนแต่หลังจากเดินไปได้ไม่นาน ในที่สุดอาริแอนก็ได้เห็นตัวประหลาดเต็มสองตามันได้จู่โจมกลุ่มของเธออย่างรวดเร็วซึ่งก็โชคไม่ดีที่ชอน ถูกจับแล้วก็ถูกลากตัวหายเข้าไปในป่าส่วนคนที่เหลือก็สามารถหนีมาขึ้นรถบรรทุกของเอรอยที่บังเอิญผ่านมาได้อย่างปลอดภัย และไม่นานพวกเขาก็มาถึงหมู่บ้าน ซึ่งชาวบ้านก็กำลังรวมตัวกันเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน เชลบี้พาพวกแอริเอนเข้าไปยังบ้านพักของเธอ ซึ่งเธอก็ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวประหลาดไว้มากมาย หลังจากเชลบี้และแอลลอยต่อว่าพวกเขาที่ปล่อยตัวประหลาดออกมา พอนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และบอกกับพวกเขาว่าเขาตัดสินใจออกจากวงการธุรกิจเพื่อมาปกป้องพื้นที่จากนักท่องเที่ยวขี้สงสัยที่จะก่อปัญหา แบบเดียวกับที่พวกอาริเอนทำและในทันใดนั่นเอง เขาก็ได้รับแจ้งว่ามันมีสัตว์ประหลาดโผล่ขึ้นมาเพิ่มพวกเขาจึงต้องกลับไปที่รูและปิดผนึกมัน และระหว่างทางทุกคนก็ได้ยินเสียงของสัตว์ประหลาดอยู่ไกลๆนั่นจึงทำให้ทุกคนรีบซ่อนตัวอยู่หลังรถบรรทุกทันทีแต่ทว่าในทันใดนั่นเองก็มีคนวิทยุมาบอกให้รีบหาที่ปลอดภัยเพราะสัตว์ประหลาดจำนวนมากกำลังมาแต่บ้านที่ใกล้ที่สุดตอนนี้อยู่บนเนินเขาแอลรอยที่รู้ตัวว่าวิ่งไม่ไหว เลยอาสาเป็นตัวล่อสัตว์ประหลาดเพื่อให้ทุกคนหนีทันทีที่เขาวิ่งออกไปเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดเสียงระเบิดก็ดังขึ้นทันที ซึ่งนั่นก็เป็นวินาทีที่แอลรอยสละชีวิตไปด้วยเช่นกัน ส่วนคนที่เหลือก็หนีไปถึงบ้านพักได้อย่างปลอดภัย และก็พยายามอยู่ให้เงียบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่แล้วจู่ๆวิทยุของเชลบี้ก็ส่งเสียงดังขึ้นมา และนั่นทำให้สัตว์ประหลาดที่อยู่ตรงหน้าต่าง มันได้ส่งเสียงเรียกพรรคพวกของมันทันที จากนั้นสัตว์ประหลาดก็บุกเข้ามาในบ้าน พวกเขาจึงรีบขว้างจานเบี่ยงเบนความสนใจของสัตว์ประหลาดทันทีก่อนจะวิ่งเข้าไปหลบอยู่ในห้องด้านหลังและก็ล็อกประตูเอาไว้แต่ทว่ามันก็ไม่สามารถหยุดยั้งสัตว์ประหลาดเอาไว้ได้เพราะมันนั้นแข็งแรงพอที่จะชกประตูจนเป็นรูและนั่นส่งผลให้เจมกระเด็นทะลุเพดานเมื่อพื้นไม้แตกออกมันจึงเผยให้ทุกคนได้เห็นกับอุโมงค์ลับและไม่มีเวลาให้คิดมากนักทุกคนที่เหลือจึงรีบวิ่งเข้าไปในอุโมงค์ทันทีซึ่งอุโมงค์ก็พาพวกเขามายังถ้ำลึกลับที่อยู่ใต้ดิน เมื่อเห็นว่าสัตว์ประหลาดกำลังใกล้เข้ามา เชลบี้จึงตัดสินใจรั้งท้ายเพื่อเบี่ยงความสนใจของมัน ในขณะที่สัตว์ประหลาดได้วิ่งไล่เชลบี้ไปตามทิศทางตรงกันข้ามทั้งสามก็หาทางออกและพังรั่วออกมา จากนั้นพวกเขาก็พยายามกั้นรั้วแต่ในระหว่างนั้นสัตว์ประหลาดตัวอื่นก็ปรากฏตัวขึ้น ไขจึงเปิดใช้งานระเบิดมือเพื่อฆ่าพวกมัน แต่ก่อนที่ระเบิดจะทำงาน สัตว์ประหลาดก็ได้คว้าตัวเขาเอาไว้และทำให้เขาระเบิดไปพร้อมกับมัน ส่วนอาริเอนและดาเรนที่ไม่มีทางเลือกอื่น ทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจเดินทางไปต่อในตอนนั้นทั้งสองได้เดินผ่านช่องแคบๆจนในที่สุดก็มาถึงถ้ำขนาดใหญ่ ดาเรนนั้นรู้สึกผิดเป็นอย่างมากและเขาก็อ่อนแรงจนไม่มีแรงเดินต่อไป เพราะเขาเสียใจที่พาทุกคนมาที่นี่ก่อนที่เขาจะยอมรับว่าไม่ได้ทำเพื่อวิทยาศาสตร์ความจริงก็คือ บริษัทเหมืองแร่จ่ายเงินก้อนโต เพื่อแลกกับแร่แอนทราไซต์ในทางกลับกันเอริเอนก็ยอมรับว่า ระหว่างที่เป็นไกด์อยู่ที่เทือกเขาหิมาลัยเธอก็เคยปล่อยให้ลูกค้าตายเพื่อเอาชีวิตรอดเมื่อเห็นว่าดาเรนสิ้นหวังและไม่ยอมไปต่อเอริแอนจึงตัดสินใจเดินทางต่อไปเพียงลำพัง โดยเธอให้สัญญากับดาเรนว่าจะกลับมาหาในขณะเดียวกันชาวบ้านก็ใช้เครื่องขยายเสียงดึงดูดสัตว์ประหลาดไปที่ประตู และฆ่าพวกมันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนอาริแอนก็รีบเดินตามเสียงเข้าไป แต่ทว่าในทันใดนั่นเอง จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดที่อยู่ไกลๆเธอพยายามจะซ่อนตัวและอยู่ให้เงียบที่สุดเพื่อที่จะรอให้ตัวประหลาดนั้นผ่านไป พอเห็นว่ามันผ่านไปแล้วเธอจึงรีบออกมาจากที่ซ่อนทันที แต่ทว่าในจังหวะนั้นสัตว์ประหลาดอีกตัวก็โผล่เข้ามาทางด้านหลัง แล้วก็ฟาดเธอจนสลบทันที เมื่ออาริแอนฟื้นขึ้นมาเธอก็พบว่าตัวเองอยู่บนแพกับสัตว์ประหลาดและเชลบี้ที่เสียชีวิตไปแล้วนอกจากนี้เธอยังตระหนักได้ว่าขาของเธอไม่สามารถขยับได้เธอพยายามจะกลิ้งตัวลงน้ำแต่ก็พบว่าสัตว์ประหลาดตัวเล็กอยู่ในน้ำด้วยเช่นกัน และเสียงตกใจของเธอมันก็เรียกความสนใจจากสัตว์ประหลาดตัวเดิมมันเลยทำให้เธอหมดสติไปอีกครั้งหลังจากนั้นไม่นานอาริแอนก็ฟื้นขึ้นมาและพบว่าตัวเองอยู่กับดาเรนและชอน ในขณะที่ดาเรนพยายามจะยื่นระเบิดมือให้กับเธอ ชอนก็บอกว่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้เป็นสายพันธุ์ต่างถิ่นที่ตั้งอาณานิคมเหมือนมดพวกมันมีจำนวนมากมากกว่าที่พวกเราคิดหลังจากที่พูดจบชอนนั้นก็ถูกลากตัวไปให้กับราชินีของพวกมันกินซึ่งราชินีของพวกมันก็ตัวใหญ่เป็น2เท่าแต่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ในขณะที่ชอนกำลังถูกกินอาริเอนก็คว้าระเบิดมือไว้พอดีซึ่งนั่นก็เป็นจังหวะเดียวกับที่สัตว์ประหลาดมันได้ลากตัวของเธอไปเป็นอาหารของราชินีเช่นกัน แต่ก็โชคดีที่ดาเรนมีโทรศัพท์อยู่กับตัว เขาก็เลยเปิดสัญญาณเตือนภัยเพื่อดึงดูดความสนใจของมัน และนั่นก็สร้างโอกาสให้อาริแอนโยนระเบิดมือเข้าไปในปากของราชินี ทันทีที่ระเบิดทำงาน ราชินีก็ถูกระเบิดตายไปอย่างรวดเร็วส่วนอาริเอนและดาเรนก็รีบหนีออกจากรังของพวกมัน แต่ทว่าสัตว์ประหลาดมันก็ไล่ตามพวกเขามาติดๆเพราะพวกเธอเพิ่งฆ่าราชินีของมันไป อาริเอนและดาเรนวิ่งหนีมาเรื่อยๆจนในที่สุดพวกเขาก็ได้เจอกับเชือกที่หย่อนลงมา อาริเอนไม่รอช้าเธอจึงรีบปีนกลับไปอย่างรวดเร็วส่วนดาเรนนั้นก็ช้าเกินไป เขาจึงตัดสินใจตัดเชือกเพื่อไม่ให้พวกสัตว์ประหลาดปีนขึ้นไป และด้วยเหตุนั้นเอง มันก็เลยทำให้ดาเรนตกลงไปตาย ในระหว่างที่สัตว์ประหลาดกำลังรุมกินร่างของเขา ชาวบ้านที่มาถึงก็รีบช่วยอาริเอนขึ้นมา ก่อนจะใช้เครื่องพ่นไฟ พ่นลงไปในหลุมเพื่อขังสัตว์ประหลาดทั้งหมดเอาไว้ในรู หลังจากนั้นพอก็อาสาขับรถพาเอริเอนไปส่งที่ประตู ระหว่างทางเขาก็ได้เล่าเรื่องราวการเสียชีวิตของลูกชายของเขาให้เธอฟัง และเขาก็ยังบอกกับเธออีกว่าจะไม่มีใครเชื่อเรื่องที่เธอเจอที่นี่ เขาก็เลยขอให้เธออยู่ช่วย อาริเอนจึงตัดสินใจอยู่ช่วยพวกเขาเพื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวร้ายนั่นเอง และหนังก็ได้ตัดจบลง